สวัสดีเพื่อนรักวันนี้ผมโจฮาแลนด์จาก Soccer Radio หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า กลับมาเจอกันนะครับในบรรยากาศวันอาทิตย์ชิลๆครับมีบอลเตะหลายคู่นะครับแล้วก็เป็นหลายคู่ที่น่าสนใจด้วยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเลือกมาฝากนะครับทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันเกาโชเซเรียอาอิตาลีรวมถึงลาลิกาสเปนนะครับครบอัดแน่นนะฮะทุกลีกชั้นนำทั่วโลกเลยนะครับกับหกคู่ที่วันนี้เลือกมาฝากกันฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูผลงานกันซะหน่อยนะครับใน ไลน์ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ ครับกับ ไลน์ แอดประจำช่อง YouTube โจฮาแลนด์ไปชมกันครับสำหรับผลงานใน ไลน์ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรียกว่าคึกครื้นกันเลยทีเดียวแต่วันนี้เนี่ยเลือกมาฝากสองบินนะครับบินแรกจากศึก English Premier League ครับบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ครับเกมนี้สกอร์จบ สองศูนย์ นะครับสเปอร์ทำให้พวกเรากินอิ่มนอนอุ่นครับเลือกกดในราคาต่อปอไปนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นการทำประตูของสองคนฮะจากสเปอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเจแมดิสันนะครับรวมถึงคูลูเซฟสกี้ในนาทีที่หกสิบสามครับปิดกล่องให้สเปอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแฟนๆผีแดงเนี่ยนะครับลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียว <laughs> แต่ว่าในเกมเนี่ยก็สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับแต่ไม่ผ่านราคานะครับคู่นี้แมนยูเจอกับ Nottingham Forest นะครับไม่น่าเชื่อว่าฟอร์มเนี่ยยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่เลยกับแมนยูนะครับคู่นี้จบเกมนะครับแมนยูชนะไป สามสอง ครับเกมนี้เราก็กินเต็มอิ่มนอนอุ่นนะครับเพราะว่าเลือกกดไปในราคาลูกครึ่งควบสองนั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปครับฟอร์มแมนยูเนี่ยยังน่าใจหายอยู่นะครับโดนนำไปตั้งแต่นาทีที่สองกับนาทีที่สี่นะครับขึ้นนำก่อนสำหรับทาง Nottingham Forest สองศูนย์ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะไล่ตามมาเป็น สามสอง นะครับจบ เก้าสิบ นาทีครับแมนยูเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับแต่ว่าเรากดไปอย่างที่บอกนะฮะในราคาลูกครึ่งควบสองนะครับบินนี้เรากินเต็มอิ่มครับที่รอง Nottingham Forest นะครับสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเด็ดๆแบบนี้นะครับมีให้เป็นประจำนะฮะใน ไลน์ แอดของบ้านเราครับ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ ย้ำอีกครั้งนะครับ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ แอดเข้ามาขอกันได้เลยครับเอาล่ะฟุตบอลคู่แรกนะครับวันนี้หยิบยกมาจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสองทุ่มบ้านเรานะครับไปดูสถิติข้อมูลสำหรับฟุตบอลคู่นี้กันหน่อยนะฮะสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้รั้งอันดับสิบหกอยู่ใน English Premier League นะครับสองนัดที่เปิดฤดูกาลยังไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ครับแพ้รวดไปทั้งสองนัดนะฮะยิงได้หนึ่งลูกเสียไปสามครับยังไม่มีแต้มส่วนแมนซีตอนนี้เนี่ยเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับสองนัดสำหรับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยชนะรวดนะฮะยิงได้สี่ยังไม่เสียประตูเลยนะครับเก็บหกแต้มเต็มครับส่วน Head to Head ห้านัดล่าสุดของการเจอกันสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยที่ยังไม่เคยเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับเกมล่าสุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วแพ้แมนซีไปสามประตูต่อศูนย์ครับอัตราชนะออสของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับห้านัดล่าสุดที่เจอแมนซีนะครับเข้าวินไปได้มากถึงสี่เกมจากห้าเกมล่าสุดนะครับแต่คู่นี้น่าสนใจที่สกอร์ต่ำนะครับเป็นสกอร์ต่ำล้วนไปเลยถึงห้าเกมครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีม เริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ห้า นัดล่าสุดฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีครับ ชนะแค่เกมเดียวแพ้รวดมา สี่ เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยก็แพ้ Nottingham Forest มาครับกับเกมในลีกล่าสุดนะครับ แพ้มาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราชนะออดขึ้นมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ พวกเขาเข้าวินไปได้ หนึ่ง เกมจาก ห้า เกมล่าสุดนะครับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นสกอร์โอเวอร์ไป สาม เกมครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าของเราเนี่ยนะครับผู้มาเยือน ห้า นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้แค่เกมเดียวครับ เกมล่าสุดเป็นเกมในลีกเจอกับนิวคาสเซิลนะครับเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ครับ อัตราชนะออสห้า นัดล่าสุดนะครับขึ้นมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทางฝั่งแมนซีเข้าวินไปได้ หนึ่ง เกมจาก ห้า เกมล่าสุดนะครับเป็นสกอร์ต่ำไป สาม เกมยังไม่เคยเจอสกอร์สูงกับ ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาไปดูกันต่อที่สภาพความพร้อมของทั้ง สอง ทีมนะครับ เราจะไปเริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างพอลเฮกกิ้งบอททอมนั่นเองนะครับ เกมนี้ยังมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยค้างเก่าอยู่หลายรายนะครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมในเกมนี้ได้ ซึ่งเชื่อว่างานนี้เนี่ยกุนซืออย่างเฮกกิ้งบอททอมครับน่าจะจัดตัวผู้เล่นยืนในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ มีวิลเลียมโอซูล่าครับออกเป็นหน้าเป้านะครับและใช้กุสตาโวฮาเมอร์กับเบนนี่ตาโอเร่ครับเป็นสองกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังนะครับหาจังหวะปิดจบสกอร์ในเกมนี้ครับไปดูกันต่อนะครับที่สภาพความพร้อมของทีมผู้มาเยือนอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีข่าวล่าสุดว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเขารับการผ่าตัดหลังที่บาร์เซโลนาครับซึ่งคาดว่าน่าจะกลับมาคุมทีมได้หลังเบรกทีมชาติต้นเดือนกันยายนนี้นะครับซึ่งคาดว่าเกมนี้น่าจะใช้ผู้ช่วยอย่างควนมาลีโยครับคุมทัพเรือใบสีฟ้าลงเกมนี้นะครับสำหรับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับยังคงจะไม่สามารถใช้จอห์นสโตนได้นะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บส่วนเบเรโดซิลวาเนี่ยคงจะต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าจะลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงได้หรือเปล่านะฮะส่วนแผนการเล่นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคาดว่าน่าจะใช้ยืนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับให้เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับประสานงานร่วมกับฟิลโฟเดนนะครับรวมถึงอัลวาเรสและก็แจ็คกีริชครับสำหรับอัตราแฮนดิแคปของคู่นี้ครับเปิดราคาออกมาให้แมนซิตี้เนี่ยนะครับต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองครับไปดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับโอ้โหแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับมีมาให้ดูกันนะครับในราคาสองลูกฮะเชฟฟิลด์ยังไม่เคยเจอราคาลองสองลูกนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยต่อสองลูกนะครับเข้าวินไปหนึ่งเจ๊าไปสองแพ้ไปสองนะครับเกมที่เข้าวินได้ในราคาสองลูกนะครับเจอกับนอริชซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับเข้าวินไปแบบหวานเจี๊ยบครับทีนี้มาฟังทรรศนะประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันซะหน่อยดีกว่านะครับเชฟฟิลด์เนี่ยแพ้มาสองเกมติดตั้งแต่เปิดฤดูกาลแล้วนะฮะประกอบกับเกมนี้ยังมีรายงานตัวบาดเจ็บค้างเก่าอยู่อีกหลายรายครับเกมนี้เชื่อว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่สำหรับการเก็บสามแต้มของทัพเรือใบสีฟ้านะครับคู่นี้กับราคาที่เปิดมาผมโจฮาแลนด์ขออนุญาตลงใจไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเชียร์อยู่แล้วอะ คู่ที่สองครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเบอร์ลี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้เช้าหน่อยครับสองทุ่มเหมือนกันนะฮะสามารถหาชมกันได้นะครับมีถ่ายทอดสดให้ดูด้วยเอาล่ะไปดูสถิติข้อมูลต่างๆสำหรับฟุตบอลคู่นี้กันดีกว่าครับเบอร์ลี่ตอนนี้รั้งอันดับสิบแปดอยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมท้ายตารางครับเพิ่งแข่งขันไปหนึ่งนัดนะฮะเพราะว่านัดที่เจอกับลูตันทาวน์เนี่ยมีเหตุจำเป็นต้องเลื่อนออกไปนะครับหนึ่งนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับแถมยังเสียไปสามประตูไม่มีแต้มสำหรับเบอร์ลี่ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับสองเกมล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดฤดูกาลไปชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงได้ห้าเสียไปห้านะครับยิงเยอะฤดูกาลนี้มีอยู่สามแต้มสำหรับทางแอสตันวิลล่านะครับรั้งอันดับเก้าอยู่ในตารางครับ คู่นี้ head to head ห้า นัดล่าสุดนะครับที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นทางฝั่งเบอร์ลี่ครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนนี้เนี่ยนะฮะเสมอกับแอสตันวิลล่าไป หนึ่งหนึ่ง ครับอัตราชนะออสกับห้านัดล่าสุดที่เจอกันของเบอร์ลี่ขึ้นมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนรักเข้าวินไปสามจากห้าเกมครับเป็นสกอร์โอเวอร์มากไปถึงสามเกมสำหรับการเจอกันของคู่นี้ห้านัดล่าสุดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นอ่ะเบอร์ลี่ครับห้านัดล่าสุดเป็นอย่างไรชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้มากไปถึงสามนะครับเกมล่าสุดก็เจอแมนซีเนี่ยกดไป สามศูนย์ คาบ้านเลยนะครับอัตราชนะออสกับห้าเกมล่าสุดขึ้นมาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าวินไปสองจากห้าเกมเป็นสกอร์ต่ำไปสี่เกมเจ๊าไปหนึ่งเกมนะครับแอสตันวิลล่าบ้างห้าเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะชนะสี่แพ้ไปหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มดีในฤดูกาลนี้ครับเกมล่าสุดเนี่ยเจอกันกับ เฮอร์เบเนียนนะครับในรายการบอลถ้วยชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์อย่างที่บอกไปครับยิงกันแบบบ้าระห่ำนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยเกมในลีกนะครับก็ชนะเอเวอร์ตันไป สี่ศูนย์ เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังดุเลยทีเดียวอัตราชนะออสขึ้นมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับห้าเกมล่าสุดของวิลล่าเข้าวินไปได้สี่เกมจากห้าเกมนะครับเป็นสกอร์โอเวอร์ไปสี่เกมเจ๊าไปหนึ่งเกมครับไปดูกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ลี่ภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างแวงซองกอมปานีนะครับเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวรุกอย่างอานาซาซูรีครับที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับส่วนแผนการเล่นคาดว่าน่าจะยืนในระบบ สี่ สาม สาม ครับมีนาธานเรดมอนด์ครับเซกิอัมดูนี่รวมถึงบองซงมานูเอลนะครับเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยปิดจบสกอร์นะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับของทีมผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่นะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวติดโทษแบนเข้ามานะครับแต่ว่าก็จะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บค้างเก่าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจาคอบแรมซี่นะครับไทโรนมิงส์นะฮะรวมถึงบูเอนเดียครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับซึ่งแผนการเล่นที่คาดว่าน่าจะใช้นะครับยืนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับให้โอลิวัสกินเนี่ยนะครับออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้านะครับหาจังหวะปิดจบสกอร์แฮนดิแคปเอเชียครับคู่นี้เปิดออกมาให้แอสตันวิลล่าเนี่ยต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกันนะครับในราคาที่ครึ่งลูกเลยนะฮะเบอร์ลี่รองครึ่งลูกนะครับเข้าวินไปสามจากห้าเกมครับซึ่งเกมล่าสุดที่สามารถเข้าวินได้เนี่ยนะครับชนะสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเข้าวินไปแบบหวานเจี๊ยบนะครับ ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยห้าเกมล่าสุดที่ต่อราคานี้นะครับที่ครึ่งลูกเข้าวินไป สาม จาก ห้า เกมเช่นเดียวกันครับเกมล่าสุดที่สามารถเข้าวินได้นะครับเป็นเกมกระชับมิตรเจอกับฟูลแลมครับชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ กับราคาครึ่งลูกนะฮะเข้าวินไปแบบหวานเจี๊ยบครับทีนี้เรามาดูข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเพื่อนรักก่อนไปช้อปปิ้งนะครับเกมนี้เนี่ยเบอร์ลี่ครับได้พักมากกว่าเพราะว่านัดที่แล้วอย่างที่บอกไปนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยตามหลักต้องเจอกับลูตันทาวน์นะครับแต่เกมถูกเลื่อนออกไปครับประกอบกับเกมนี้พวกเขาเบอร์ลี่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับรวมถึงสภาพทีมของวิลล่าเนี่ยก็ยังมีนักเตะค้างเก่าอยู่ที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับน่าจะส่งผลกับรูปเกมพอสมควรครับเชื่อว่าเกมนี้เบอร์ลี่น่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ขออนุญาตลงใจไปที่เบอร์ลี่ครับ คู่ที่ สาม ประจำวันนี้ครับเรายกให้กลายเป็นบอล วี ไอ พี นะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ด้วยนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับหาชมกันได้ไม่ดึกมากครับนิวคาสเซิลเองเนี่ยตอนนี้รั้งอันดับ แปด อยู่ในตารางนะครับสองนัดเปิดฤดูกาลชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับยิงได้ ห้า เสียไป สอง นะครับมีอยู่ สาม แต้มกับทางฝั่งของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับสองเกมเปิดฤดูกาลล่าสุดเนี่ยนะครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะครับยิงได้ สี่ เสียไป สอง ตอนนี้มีอยู่ สี่ แต้มนะครับรั้งอันดับ ห้า อยู่ในลีกครับส่วน head to head ห้า นัดล่าสุดที่คู่นี้เคยเจอกันเนี่ยทางฝั่งนิวคาสเซิลยังไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ครับเกมล่าสุดในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลไป สองศูนย์ กับเกมในบ้านด้วยนะครับอัตราชนะออสกับ ห้า เกมล่าสุดที่เจอกันของทางฝั่งนิวคาสเซิลขึ้นมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าวินไปได้มากถึง สี่ เกมจาก ห้า เกมล่าสุดนะครับและคู่นี้เจอกันเป็นสกอร์ต่ำมากไปถึง สาม เกมเช่นเดียวกันครับไปดูกันที่ฟอร์มการเล่นนะฮะ ห้า นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีม เริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลสาลิกาดงนะครับ ชนะ สี่ แพ้แค่เกมเดียวกับ ห้า เกมล่าสุดของพวกเขานะฮะ สอง นัดเปิดฤดูกาลครับ เกมแรกเปิดฤดูกาลชนะแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์สวยหรูครับ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ เป็นเกมในบ้าน ส่วนเกมล่าสุดเนี่ยไปเยือนแมนซิตี้ครับ แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ อัตราชนะออสของนิวคาสเซิลขึ้นมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจอราคาไหนเข้าวินแม่งได้หมดเลยทีเดียว เป็นสกอร์โอเวอร์ไป สาม เกมด้วยนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูล ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยไปเจอกับบอร์นมัธ เอฟ ซี นะครับ ก็สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ก่อนหน้านั้นเป็นนัดเปิดฤดูกาลเจ้าไปกับเชลซีนะครับ เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ อัตราชนะออสขึ้นมาที่ สิบ เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัย เข้าวินไป สอง จาก ห้า เกมนะครับ เจ้าไป สอง แพ้ราคาไป หนึ่ง นะครับ เป็นสกอร์โอเวอร์มากไปถึง สี่ เกม กับฟอร์มการเล่น ห้า นัดของลิเวอร์พูลครับไปดูกันที่สภาพความพร้อมของทั้ง สอง ทีมกันต่อเลยนะครับ นิวคาสเซิลเองครับเจ้าบ้านภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะฮะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่มีอาการบาดเจ็บต่อเนื่องมาอย่างเอมิลคราฟนะครับกับคาเบียมากิโยครับสองแนวรับนะครับที่ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้กับแผนการเล่นนะครับที่เอ็ดดี้ฮาวคาดว่าน่าจะใช้จัดตัวผู้เล่นยืนในระบบ สี่ สาม สาม ครับมีมิเกลอาเมรอนนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักรวมถึงแอนโทนีกอร์ดอนครับเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยปิดจบสกอร์ครับและใช้บรูโน่กิมาไรส์นะครับเป็นตัวคุมเกมในแดนกลางหาจังหวะสร้างสรรค์เกมรุกครับ สำหรับราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับอัตราต่อรองให้นิวคาสเซิลเนี่ยต่อปอลิเวอร์พูลอยู่นะครับน่าสนใจสำหรับคู่นี้บอลเต็ง วี ไอ พี นะครับเราไปดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคานี้กันซะหน่อยนะครับประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆที่ราคาปอนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยต่อปอเข้าวินไปสองจากห้าเกมล่าสุดนะครับซึ่งราคาต่อปอนะครับเกมล่าสุดที่เข้าวินได้เจอกับ บี อาร์ เอล ฮะชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์เข้าวินแบบหวานเจี๊ยบนะครับส่วนลิเวอร์พูลผู้มาเยือนครับรองปอเข้าวินไปสามเกมจากห้าเกมล่าสุดนะครับซึ่งราคารองปอเนี่ยเกมล่าสุดเจอกับนิวคาสเซิลนะฮะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเข้าวินไปได้จบสกอร์ไป สองศูนย์ นะครับสามารถเอาชนะไปแล้วก็เข้าวินแบบราคาปอไปนะครับสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่าจากสถิติห้านัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยนิวคาสเซิลยังไม่เคยแพ้ลิเวอร์พูลเลยนะครับประกอบกับเกมในบ้านล่าสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยในนัดเปิดฤดูกาลก็ฟอร์มโหดครับชนะวิลล่าไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนทัศนะสำหรับคู่นี้ครับบอลเต็ง วี ไอ พี เดี๋ยวไปตามต่อกันในไลน์ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวให้กันแบบฟันธงเลยนะครับแบบไม่มีกั๊กว่าราคาไหนต่อเท่าไหร่กดค่าน้ำเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับติดตามได้ในไลน์ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปทำทุนต่อยอดกันได้สำหรับบอลเต็งพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านไปนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมาครบกันสี่ลีกเลยนะครับเราไปกันที่บุนเดสลีกาต่อเลยนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอาส์บวกครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับเลือกชมเอานะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยบอลเตะพร้อมกันนะครับเอาล่ะไปดูสถิติสำหรับฟุตบอลคู่นี้กันดีกว่าครับบาเยิร์นตอนนี้เนี่ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเพิ่งเปิดฤดูกาลไปหนึ่งนัดพวกเขาเก็บสามแต้มได้นะครับยิงไปสี่ยังไม่เสียประตูมีอยู่สามแต้มในลีกนะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะส่วนผู้มาเยือนอย่างเอาส์บวกครับหนึ่งนัดที่เพิ่งผ่านมาเสมอไปแบ่งแต้มกันไปนะครับยิงสี่เสียสี่ครับมีอยู่หนึ่งแต้มรั้งอันดับสิบเอ็ดอยู่ในลีกนะครับคู่นี้ห้านัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วชนะเอาส์บวกนะครับไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสามนะครับยิงรวมกันในเกมนี้แปดลูกเลยทีเดียวนะครับสำหรับอัตราชนะออสนะครับกับห้าเกมล่าสุดที่เจอกันของทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยขึ้นมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าวินน้อยไปหน่อยหนึ่งเกมเท่านั้นเองนะครับจากห้าเกมล่าสุดนะครับแล้วก็แถมยังเป็นสกอร์ต่ำมากไปถึงสามเกมสำหรับการเจอกันของคู่นี้ห้านัดล่าสุดครับไปดูกันต่อครับฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากทางเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับห้าเกมล่าสุดพวกเขาชนะสี่แพ้แค่เกมเดียวครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยนัดเปิดฤดูกาลนะครับเจอกับเวเดอร์เบรเมนครับเป็นเกมเยือนซัดไปนะครับถล่มเวเดอร์เบรเมนคาบ้านไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับอัตราชนะออสของห้าเกมล่าสุดกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับขึ้นมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าวินไปสามจากห้าเกมเป็นสกอร์โอเวอร์ไปสามเกมเจ๊าไปหนึ่งและเป็นสกอร์ต่ำหนึ่งเกมครับผู้มาเยือนอย่างเอาส์บวกนะครับห้านัดล่าสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้มากไปถึงสามครับนัดเปิดฤดูกาลเสมอกับโบรุเซียมึนเชนเกนบลักนะครับสี่ประตูต่อสี่โอ้โหยิงกันเยอะนะครับอุตลุดเลยอัตราชนะออสกับห้าเกมล่าสุดของเอาส์บวกนะครับขึ้นมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าวินไปได้เพียงแค่เกมเดียวเจ้าไปสองแพ้ราคาไปสองนะครับเป็นสกอร์โอเวอร์มากไปถึงสามเกมกับฟอร์มห้านัดล่าสุดของเอาส์บวกครับ ไปดูกันต่อนะครับที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยมีรายงานความบาดเจ็บเข้ามานะครับกับยามานมูเซล่าครับที่มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเป็นผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างมานูเอลนอยเออร์ครับที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้เช่นเดียวกันนะครับแผนการเล่นที่จะจัดทัพนะครับคาดว่าน่าจะยืนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเกมนี้แหละแฮร์รี่เคนจะได้ประเดิมสนามเป็นนัดแรกให้กับเสือใต้อย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจับตาดูนะครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยจะสามารถโชว์ฟอร์มเรียกศรัทธาจากแฟนบอลบาเยิร์นได้มากน้อยแค่ไหนครับไปดูกันต่อนะครับกับสภาพความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างเอาส์บวกครับภายใต้การคุมทีมของเอนริโกมาเซนนั่นเองนะครับเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าใหม่เข้ามานะครับมีแต่ผู้เล่นบาดเจ็บค้างเก่านะครับที่ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้รวมถึงแพทริกไฟเฟอร์ครับที่ติดโทษแบนจากนัดที่แล้วนะครับคาดว่าแผนการเล่นสำหรับพวกเขาเอาส์บวกเนี่ยจะจัดทัพในระบบ สี่ สี่ สอง ครับให้สองตัวหน้าครับอย่างสเวนมิเชลครับรวมถึงเมอร์กินเบริซ่าเป็นสองตัวนะครับประสานงานปิดจบสกอร์ในเกมนี้ครับ สำหรับอัตราต่อรองครับคู่นี้ราคาเปิดออกมาค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต่ออยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับไปดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกันในราคาที่ โอ้โหราคาใกล้เคียงกันก็คือเยอะเหมือนกันฮะสองลูกครึ่งควบสามนะครับตายแล้วบาเยิร์นมิวนิกเคยเจอราคาสองลูกครึ่งควบสามกับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังเนี่ยเข้าวินไปได้มากถึงสามเกมจากห้าเกมล่าสุดนะครับเกมล่าสุดที่ต่อราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยเจอกับดินาโมเคียฟนะฮะชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์เข้าวินไปแบบไม่มีปัญหาเลยนะครับส่วนเอาส์บวกครับเจอราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยนะฮะเข้าวินมาได้สามเกมนะครับที่เจอราคานี้ก็น่าแปลกใจอยู่พอสมควรนะฮะซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเจอราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยนะครับบาเยิร์นชนะ หนึ่งศูนย์ เอาส์บวกเข้าวินไปแบบหวานเจี๊ยบครับแต่ราคาแรกที่เปิดออกมาณปัจจุบันตอนทำคลิปนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่ที่สองลูกครึ่งฮะเอาล่ะไปฟังข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเพื่อนรักก่อนไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะครับเกมนี้คาดว่าแฮร์รี่เคนครับอย่างที่บอกไปครับน่าจะได้ออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งน่าจะต้องโชว์ฟอร์มเรียกศรัทธาให้กับแฟนบอลของบาเยิร์นแบบเต็มที่อยู่แล้วครับประกอบกับเกมนัดเปิดฤดูกาลของบาเยิร์นเนี่ยก็ฟอร์มโหดฮะซัดเบรเมนไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเกมนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยและเจอทีมที่คุณภาพทีมยังไม่ค่อยเข้าที่อย่างเอาส์บวกเนี่ยกับราคาที่เปิดออกมาสองลูกครึ่งนะฮะผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยบาเยิร์นน่าจะเก็บสามแต้มได้แล้วชนะขาดนะครับคู่นี้ขออนุญาตลงใจไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับ ไปต่อกันที่ฟุตบอลคู่ที่ห้าประจำวันนี้นะครับอย่าลืมร่วมสนุกกับการทายผลสกอร์ด้วยนะครับลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะเลือกหนึ่งคู่ที่เพื่อนชอบนะครับทายผลสกอร์ให้ถูกนะครับใครทายถูกสิบคนแรกนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวรับรางวัลหนึ่งร้อยบาทไปนะฮะก็แคปหน้าจออะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เพื่อนรักเนี่ยนะฮะทายผลสกอร์ส่งไปในไลน์ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ครับเพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันรับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับเดินทางมาถึงฟุตบอลคู่ที่ห้าในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาครับคู่นี้เตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ ยูเวนตุสเจ้าบ้านครับตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับเปิดฤดูกาลไปหนึ่งนัดสามารถเก็บสามแต้มได้นะครับยิงไปสามประตูครับส่วนโบโลญญาครับผู้มาเยือนนะฮะรั้งอันดับสิบหกอยู่ในตารางนะครับหนึ่งนัดที่เปิดฤดูกาลไปเนี่ยไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับแถมยังเสียไปสองประตูส่วน Head to Head ห้านัดล่าสุดนะครับที่คู่นี้เจอกันครับเป็นทางฝั่งยูเว่ครับชนะสามเสมอสองยังไม่เคยแพ้โบโลญญาเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นเกมเยือนของยูเวนตุสนะครับอัตราชนะออสของยูเว่ขึ้นมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าวินไปสามจากห้าเกมคู่นี้เจอกันห้านัดล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นสกอร์ต่ำมากไปถึงสามเกมครับไปดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับยูเวนตุสครับห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอสองยังไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมเปิดฤดูกาลครับเจอกับอูดิเนเซ่ในเกมเยือนเนี่ยสามารถถล่มอูดิเนเซ่ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์คาบ้านเลยนะครับอัตราชนะออสกับห้านัดล่าสุดของยูเว่ขึ้นมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าวินไปสามจากห้าเกมเจ๊าไปหนึ่งแพ้ราคาไปหนึ่งนะครับแถมยังเป็นสกอร์สูงมากไปถึงสามเกมครับส่วนผู้มาเยือนอย่างโบโลญญากับห้านัดล่าสุดนะครับชนะสองแพ้สามเกมเปิดฤดูกาลเจอกับ เอ ซี มิลานนะครับเป็นเกมในบ้านเจอ เอ ซี มิลานเนี่ยถล่มไปสองประตูต่อศูนย์ครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับห้าเกมล่าสุดของโบโลญญานะครับเข้าวินไปสองจากห้าเกมเป็นสกอร์ต่ำไปสี่เกมครับไปดูกันที่สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้านมาลายูเวนตุสครับภายใต้การคุมทีมของแม็กซ์อเลกรีครับเกมนี้มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเป็นกองหลังตัวเดียวครับอย่างมาเตียเดชิโยนะครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้สำหรับแผนการเล่นที่คาดว่าน่าจะใช้ในเกมนี้กับระบบ สาม ห้า สอง นะครับให้สองหัวหอกอย่างเฟเดริโกเคียซ่าครับรวมถึงดูซานวลาโฮวิชเนี่ยออกสตาร์ทเป็นสองตัวในเกมแดนรุกนะครับหาจังหวะสร้างสรรค์และปิดจบสกอร์ในเกมนี้ครับไปดูกันต่อนะครับที่ความพร้อมของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโลญญาภายใต้การคุมทีมของเตียโกมอตตาครับเกมนี้มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามานะครับนั่นคือกองหลังอาดามาซูมาโอโรนะครับรวมถึงกองหน้าคนสำคัญอย่างมูซาบาโรครับที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถช่วยทีมได้นะครับกับแผนการเล่นที่คาดว่าน่าจะใช้พวกเขายืนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับให้หน้าเป้าอย่างโจชัวเซิร์กซี่ครับน่าจะเป็นตัวปิดจบสกอร์ในเกมนี้นะครับสำหรับราคาต่อรองครับคู่นี้เปิดออกมาครับราคาแรกให้ยูเว่ต่ออยู่ที่ลูกหนึ่งนะครับไปดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกันในราคาหนึ่งลูกครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังขึ้นมาครับเป็นยูเว่ครับต่อราคาหนึ่งลูกเนี่ยเข้าวินไปสองจากห้าเกมเจ๊าไปสองนะครับแล้วก็แพ้ราคาไปหนึ่งฮะซึ่งเกมล่าสุดที่สามารถเข้าวินได้เนี่ยเจอกับโบโลญญาในปี สองพันยี่สิบสองนะครับยูเว่ซัดไป สามศูนย์ ครับเข้าวินแบบหวานเจี๊ยบส่วนโบโลญญาครับถ้าเกิดรองราคาลูกหนึ่งเนี่ยนะฮะเข้าวินไปได้หนึ่งเกมครับเจ๊าไปสองแพ้ราคาไปสองนะครับซึ่งเกมที่พวกเขาเข้าวินได้ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับเจอกับโรม่าเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับเข้าวินไปได้กับราคารองหนึ่งลูกนะฮะสำหรับทัศนะประกอบการตัดสินใจของเพื่อนรักนะครับมาฟังกันซะหน่อยโบโลญญาต้องบอกว่าเพิ่งแพ้เอซีมิลานคาบ้านมา สองศูนย์ ในนัดเปิดฤดูกาลนะครับซึ่งสวนทางกับยูเว่ครับที่เพิ่งถล่มอูเดเนเซ่มา สาม มศูนย์ แถมเกมนี้เนี่ยพวกเขาครับยูเวนตุสได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับน่าจะไม่ใช่งานยากสำหรับทีมม้าลายครับประกอบกับโบโลญญามีกองหน้าบาดเจ็บอยู่นะครับพิษสงในเกมแดนรุกน่าจะหายไปเยอะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยูเว่เจอกับโบโลญญาขออนุญาตลงใจไปที่ยูเวนตุสครับ เดินทางมาถึงฟุตบอลคู่สุดท้ายครับคู่ที่ หก ประจำวันนี้นะครับในศึกลาลิก้าสเปนครบถ้วนทั้งหมด สี่ ลีกเลยนะครับคู่นี้ บี อาร์ เอล ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับไปดูสถิติต่างๆสำหรับฟุตบอลคู่นี้ฮะตอนนี้ บี อาร์ เอล ครับรั้งอันดับ สิบเอ็ด อยู่ในลีกนะครับเปิดฤดูกาลมา สอง นัดเนี่ยชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับยิงไป สอง เสียไป สอง มีอยู่ สาม แต้มครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบาร์ซ่าหรือว่าบาร์เซโลนาครับตอนนี้รั้งอันดับ หก อยู่นะครับสองนัดเปิดฤดูกาลชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับยิงไป สอง ยังไม่เสียประตูนะครับยิงไปนัดละ หนึ่ง ลูกฮะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แต้มในลีกตอนนี้นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับกับ Head to Head ของคู่นี้เจอกันมา ห้า นัดล่าสุดเนี่ยเป็นทาง บี อาร์ เอล ครับชนะไปได้แค่เกมเดียวนอกนั้นแพ้บาร์เซโลนาไป สี่ เกมครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับบาร์ซ่าไปเยือน บี อาร์ เอล ครับชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เนาะอัตราชนะออสของทางฝั่ง บี อาร์ เอล กับ ห้า นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยขึ้นมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นเองนะฮะจาก ห้า เกมล่าสุดเป็นสกอร์ต่ำสองเจ้าไปสองนะครับแล้วก็เป็นสกอร์โอเวอร์ไปหนึ่งกับ ห้า นัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันนะครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้าน บี อาร์ เอล นะครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยเจอกับมายอร์กานะครับเป็นเกมเยือนเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับอัตราชนะออดขึ้นมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าวินไป หนึ่ง จาก ห้า เกมเป็นสกอร์โอเวอร์ไป สาม เกมครับส่วนผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับห้าเกมล่าสุดพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมในลีกฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิสนะครับชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับอัตราชนะออสขึ้นมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกับฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของบาร์ซ่าเข้าวินไปได้ สี่ จาก ห้า เกมครับเป็นสกอร์ต่ำไป สาม เกมไปดูกันที่สภาพความพร้อมของทั้ง สอง ทีมนะครับเริ่มต้นจากทางฝั่งเจ้าบ้าน บี อาร์ เอล นะครับภายใต้การคุมทีมของกิเก้เซเตียนครับ บี อาร์ เอล นะครับเกมนี้มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามานะครับนั่นคือกองหลังอย่างอัลเบโตโมเรเน่ครับและกองกลางนะครับอย่างฟรองซิสโกเกแลงครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับแผนการเล่นที่คาดว่าน่าจะใช้นะครับยืนในระบบ สี่ สาม สาม ครับให้สามประสานในแดนหน้าอย่างเคราดโมเรโน่ครับอเล็กซานเดอร์ซอลลอตครับและก็รวมถึงเบนดีอาร์สเนี่ยเป็นสามประสานนะครับหาจังหวะปิดจบสกอร์ในเกมนี้ครับไปดูกันต่อนะครับที่ผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวสเปนนะครับชาบีเฮอร์นันเดสนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยมีรายงานตัวติดโทษแบนมาหนึ่งตัวนะครับนั่นคือกองหน้าอย่างราฟินยาครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับส่วนตัวเจ็บมีกองหลังครับอันยิโกมาติเนสครับรวมถึงโรนันอาราโคครับที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนแผนการเล่นที่คาดว่าน่าจะใช้นะครับกับระบบ สี่ สาม สาม นะครับให้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับประสานงานร่วมกับเปดรี้นะครับรวมถึงกาบี้เนี่ยหาจังหวะปิดจบสกอร์ในเกมนี้ครับคู่นี้อัตราแฮนดิแคปเปิดออกมาเนี่ยให้บาซ่าต่อปออยู่นะครับโอ้ราคากรุบกริบน่ารักฮะไปดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังในราคานี้กันสักหน่อยดีกว่านะครับกับราคาปอนะครับ บี อาร์ เอล เนี่ยต่ออขออภัย บี อาร์ เอล เนี่ยครับรองปอนะฮะเข้าวินไป สาม จาก ห้า เกมล่าสุดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่สามารถเข้าวินไปได้ในราคารองปอเนี่ยเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเอ้ยชนะเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับรองปอเข้าวินไปแบบหวานเจี๊ยบครับส่วนบาซ่าเนี่ยต่อปอเข้าวินมากไปถึง สี่ เกมจาก ห้า เกมล่าสุดนะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยที่ต่อปอและเข้าวินได้เนี่ยเจอกับแอตเลติกบิลเบาครับเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมเยือนด้วยนะเข้าวินไปได้แบบหวานเจี๊ยบนะครับเอาล่ะตอนนี้เรามาฟังข้อมูลประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่านะครับ บี อาร์ เอล เนี่ยแพ้ในบ้านมาล่าสุดกับเกมในนัดเปิดฤดูกาลครับซึ่งเกมนี้ถือว่าไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะฮะสำหรับพวกเขาที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างบาร์เซโลนานะครับซึ่งแน่นอนฮะว่าเกมในแดนรุกของบาซ่าเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าเกิดดูจากสถิติการเล่น ห้า นัดล่าสุดของบาซ่าแล้วเนี่ยยิงก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้น่าจะเป็นงานยากของทาง บี อาร์ เอล นะครับคู่นี้กับราคาที่เปิดออกมาราคาปอครับขออนุญาตลงใจไปที่บาร์เซโลนาก็แล้วกันครับครบถ้วนนะครับวันนี้ หก คู่จาก สี่ ลีกชั้นนำของโลกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันเกาโชซูเรียอิตาลีและลาลิกาสเปนนะครับหวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับอย่าลืมนะครับร่วมสนุกกับการทายผลสกอร์ได้เลือกมาหนึ่งคู่จาก หก คู่นี้นะครับพยายามทายผลสกอร์ให้ถูกนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับหลังจากนั้นเนี่ย capture หน้าจอไปซะหน่อยส่งเป็นหลักฐานยืนยันในการรับของรางวัลถ้าเกิดคุณทายถูกนะครับใน ไลน์ แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง แอท เจ ซี ยี่สิบสี่ นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีวันนี้ไม่ขออะไรมากครับกด subscribe คนละหนึ่ง sub นะครับกดแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปใหม่ๆลงเป็นประจำทุกวันนะฮะวันนี้ผมโจฮาแลนด์ไปก่อน